สวัสดีครับน้องๆ ถ้าพูดถึงวงรีพี่เชื่อว่าทุกคนรู้ว่าวงรีคืออะไร แต่เชื่อไหมครับว่าภาพของวงรีที่คน 95% บนโลกนี้มีในหัวจริงๆแล้วมันผิด พี่น็อตนะครับวันนี้พี่จะมาเปิดเผยความจริงเกี่ยวกับวงรีน้องๆรู้ไหมว่าดาวเคราะห์ทุกดวงในระบบสุริยะจักรวาลโคจรรอบดวงอาทิตย์ไม่ใช่เป็นวงกลมแต่เป็นวงรีเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจวงรีเราก็จะเข้าใจศาสตร์ของจักรวาลนี้นั่นเองครับถ้าเราถามคนทั่วๆไปว่าวงรีคืออะไรเขาก็คงตอบว่ามันคือเพื่อนของวงกลมมั้ง หรือเปล่ามันคือไอ้รูปที่มันแบบมนมนรีรี เห็นไหมมันอธิบายยากเหมือนกันนะครับน้องแต่วันนี้เนี่ยเราจะมาดูนิยามทางคณิตศาสตร์กันว่าวงรีคืออะไรกันแน่ น้องๆรู้ไหมครับว่าถ้าเกิดเราเอาหมุด2อันมาปักลงบนกระดาษแล้วเอาเชือกวงหนึ่งมาคล้องหมุด2อันนั้นแล้วใช้ปากกาลากเส้นโดยทำให้เชือกเนี่ยมันตึงตลอดเวลา ลากให้ครบวงเราจะได้วงรีครับ ถ้าเกิดว่าเราปรับความห่างของหมุด มันก็จะทำให้เราได้วงรีที่มีรูปร่างต่างๆกันออกไปเนาะยิ่งหมุดห่างมากวงรีก็จะมีความรีมากขึ้น แล้วถ้าน้องๆสังเกตดีๆนะครับ จะเห็นได้ว่าจุดทุกจุดบนเส้นรอบวงของวงรีวงหนึ่งเนี่ย จะมีระยะห่างจากหมุด2อันรวมกัน เท่ากันเสมอ เพราะว่าเชือกเนี่ยมันยาวเท่าเดิม และระยะห่างจากหมุด ระหว่างหมุด2อันเนี่ยมันก็คงที่เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะวาดไปทางไหนก็ตามความยาวของเชือกเริ่มตั้งแต่หมุดที่1มาที่ปากกาแล้วลงไปที่หมุดที่2ระยะทางตรงนี้เนี่ยมันคงที่เสมอ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขามีชื่อเรียกพิเศษด้วยเขาเรียกมันว่าผลบวกคงตัว และนี่แหละครับคือนิยามที่แท้จริงของวงรีในทางคณิตศาสตร์นะไม่ใช่ว่าเราวาดรูปมนๆขึ้นมามั่วๆแล้วมันจะเป็นวงรีได้ไม่ใช่นะมันต้องเป็นรูปที่เกิดจากจุดทุกจุดที่อยู่บนเส้นรอบวงที่มันมีระยะห่างไปหาจุดคงที่2จุด รวมกันแล้วเป็นค่าคงที่เสมอซึ่งเราเรียกค่าคงที่นั้นว่าผลบวกคงตัวนั่นเองครับ น้องครับคราวนี้เรามาดูส่วนประกอบอื่นๆของวงรีกันบ้างนอกจากเส้นรอบวงของวงรีแล้วมันยังมีอะไรน่าสนใจข้างในวงรีอีกเยอะแยะไปหมดเลย เริ่มต้นจากแกนน้องเห็นในรูปนี้มันมีแกนอยู่2แกนแกนหนึ่งยาวอีกแกนหนึ่งสั้นนะครับแกนยาวกว่าเนี่ยเราจะเรียกมันว่าแกนเอกของวงรี แกนยาวคือแกนเอกแล้วแกนสั้นคือแกนอะไร เรียกว่าอะไรดีมีแกนเอกก็ต้องมีแกนโทถูกไหมครับไม่ยากเลยตรงนี้นะครับ ต่อมาครับไอ้จุด2จุดที่เราเคยเอาหมุดไปปักไว้นะมันอยู่ประมาณสักตรงนี้ กับตรงนี้2ฝั่งเนาะ2จุดนี้เราจะเรียกมันว่าจุดโฟกัส นะครับจุดโฟกัสแล้วตรงจุดกึ่งกลาง ระหว่างจุดโฟกัสที่เป็นจุดตัดของแกนทั้ง2แกนนะแกนเอกแกนโทเนี่ยเราเรียกมันว่าจุดศูนย์กลางของวงรี น้องๆรู้ไหมว่าเวลาดาวเคราะห์โคจรรอบดวงอาทิตย์เนี่ยดวงอาทิตย์ไม่ได้อยู่ที่จุดศูนย์กลางของวงโคจรนะครับ ดวงอาทิตย์จะอยู่ที่จุดโฟกัสหนึ่ง ของวงโคจรนั้นต่างหาก นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่น้องๆหลายคนอาจจะยังไม่รู้ มันยังมีอีก 2-3 อย่างที่เราต้องรู้เกี่ยวกับคุณสมบัติของวงรีนะครับเราค่อยดูทีละอย่าง ระยะ ตั้งแต่จุดศูนย์กลางไปจนถึง ปลายจุดเขาเรียกว่าจุดยอดของวงรีด้านหนึ่งเนี่ยตรงนี้ระยะตรงนี้เรามักจะแทนที่มันด้วยความยาวเท่ากับ a นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าครึ่งหนึ่งตรงนี้เนี่ยยาว a แกนเอกทั้งแกนก็จะยาว 2a ถูกไหมครับ 2a เนี้ยมันมีความพิเศษอยู่อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าน้องๆลอง มองจุด บนเส้นรอบวงจุดนี้นะอยู่ตรงจุดยอด 1.1 ของวงรีพอดีเลย ระยะจากจุดยอดจุดนี้ ไปที่ จุดโฟกัสทั้ง2จุด มันมีระยะเท่าไหร่ลองมาดูกันนะครับมันคือระยะตรงนี้ นี่ นะพี่ใช้ไฮไลท์ตรงนี้ไว้ แล้วก็ระยะ ตรงนี้ถูกไหม นี่คือระยะจากจุดยอดไปหาจุดโฟกัสทั้ง2จุด ซึ่งถ้าเกิดว่าพี่หยิบเอาตรงนี้สีเหลืองนะครับย้ายมา เป็นตรงนี้แทน เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่านะครับระยะจากจุดยอด ตรงนี้นะครับไปหาจุดโฟกัสทั้ง2จุดนั้นซึ่งก็คือผลบวกคงตัวนั่นเองตรงนี้เนี่ยมันมีค่าเท่ากับความยาวของแกนเอกเลยก็คือ 2a นะครับ 2a คือผลบวกคงตัวของวงรีนะครับ ต่อมาครับแกนโทเรามักจะให้แกนโทเนี่ยมีความยาวเท่ากับ 2b ก็คือครึ่งหนึ่งคือ 1b และระยะจากจุดศูนย์กลางไปหาจุดโฟกัสจุดใดจุดหนึ่งเนี่ยมีความยาวเท่ากับ c เพราะฉะนั้นจุดโฟกัส2จุดนั้นก็อยู่ห่างกัน 2c แล้วเดี๋ยวพี่จะบอกในอีกไม่นานนะครับว่าไอ้เจ้า A B C เนี่ยมันมีความสำคัญยังไง น้องๆครับมาดูสิ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่ง เกี่ยวกับวงรีถ้าเกิดว่าพี่วาดสามเหลี่ยมตัวนี้ขึ้นมานะครับพี่ลากเส้นจากจุดโฟกัสขึ้นไปหาเส้นรอบวงจุดหนึ่งตรงกลางตรงนี้ แล้วก็กลับมาหาที่จุดโฟกัสอีกจุดหนึ่ง จะเห็นได้ว่ามันเกิดสามเหลี่ยมมุมฉากรูปนี้ขึ้น สามเหลี่ยมมุมฉากนี้เนี่ย ด้าน ข้างล่างตรงนี้ ยาว C คือระยะโฟกัสนั่นเองนะครับ ด้านแนวตั้งตรงนี้ยาว B เพราะว่ามันเป็นครึ่งหนึ่งของแกนโทแล้วก็ด้านตรงข้ามมุมฉากตรงนี้ จะเห็นได้ว่ามันคือครึ่งหนึ่งของระยะ ของผลบวกคงตัวนั่นเอง นะดูให้ดีมันคือครึ่งหนึ่งของผลบวกคงตัวเพราะฉะนั้นด้านตรงข้ามมุมฉากตรงนี้มีค่าเท่ากับ A เพราะฉะนั้น ไอ้เจ้า A B C ที่เราคุยกันมาตั้งนานเนี่ยจริงๆแล้วมันมีความสัมพันธ์อยู่ดังนี้ครับก็คือ A กำลังสองเท่ากับ B กำลังสองบวก C กำลังสองนั่นเองโดยใช้กฎทฤษฎีของพีทาโกรัสง่ายๆนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่สำคัญมากๆที่น้องๆจะต้องนำไปใช้ในการทำโจทย์ที่เดี๋ยวเราจะได้เห็นกันในช่วงต่อไปครับ น้องๆครับตอนที่เราเรียนเกี่ยวกับวงกลมเนี่ยเราก็มีเรียนสมการวงกลมนะซึ่งมันบอกถึงความสัมพันธ์ระหว่างค่า x y ของจุดทุกจุดบนเส้นรอบวง วงรีก็เหมือนกันมีสมการเหมือนกันคล้ายๆกันเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าตามันเป็นยังไงบ้างสมการวงรีมี2แบบสำหรับวงรีแนวนอนกับวงรีแนวตั้ง หน้าตาของสมการก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ h กับ k คือพิกัดของจุดศูนย์กลางของวงรีนะครับถ้าอยู่ในรูปสมการนี้จุดศูนย์กลางของวงรีก็จะอยู่ที่จุด HK นั่นเอง โดย A กับ B ตรงนี้ที่เห็นมันคือเจ้า A กับ B ที่เราเห็นไปเมื่อก่อนหน้านี้เลยก็คือครึ่งหนึ่งของความยาวแกนเอกกับครึ่งหนึ่งของความยาวแกนโทโดยสมการวงรีแนวนอนกับแนวตั้งเนี่ยต่างกันแค่นิดเดียวอยู่ที่ว่า A กับ B นั้นมันไปหารพจน์ที่เป็น x หรือเป็น y อย่าลืมว่าแกนเอกมันยาวกว่าแกนโทเพราะฉะนั้น A มันจะมีค่ามากกว่า B เพราะฉะนั้นวิธีดูง่ายๆก็คือถ้าเกิดว่าสิ่งที่มันหารพจน์ที่เป็น x กำลังสองอยู่เนี่ยมันใหญ่ กว่าสิ่งที่หาร y อยู่แสดงว่าแกนเอก ที่ยาวกว่านั้นมันอยู่ในแนวแกน x ก็เป็นวงรีแนวนอนถ้าเป็นเลขมากไปหาร y กำลังสองอยู่ก็แสดงว่าแกนเอกอยู่ในแนวตั้งแค่นี้เองนะครับ น้องๆรู้แค่นี้เนี่ยทำโจทย์ได้เยอะมากๆแล้วโจทย์ที่เห็นบ่อยๆก็คือโจทย์จะให้คุณสมบัติต่างๆของวงรีมาเช่นค่า A ค่า B ค่า C อาจจะให้ทางตรงหรือทางอ้อมเสร็จแล้วเขาจะถามว่าจงเขียนสมการของวงรีนี้ออกมานะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันครับ